ปลดปล่อยตนเองไปตามลำธารเปลี่ยว โดดเดี่ยวคนเดียวเลี้ยวมองดูรอบกาย โดดเดี่ยวเดียวได้กระหายพบเพื่อนร่วมทาง โลกที่อ้างว้างเส้นทางที่ไกล
สวัสดีครับ สมาชิก YouTube ช่องมาโนชพุฒตาล Official ทุกทุกท่าน เรียนเชิญนะครับ ท่านที่ยังไม่ได้ Subscribe แค่ปลายนิ้วจิ้มกดกระดิ่งก็เรียบร้อย ขอบคุณครับ วันนี้มีเรื่องมาเล่าให้ฟังครับ สลับเสียงเพลงลิขสิทธิ์ในสังกัดบริษัท Milestone จำกัด ผมมาโนชพุฒตาล บุตรของนายเฉลียวกับนางอำไพ
เพื่อนเอ๋ยฉันอยู่ไหน สุดท้ายไปไม่ถึง เสื่องซึมและสิ้นหวัง
มานึกทบทวนจริงๆแล้วก็นึกไม่ออกนะครับว่า แท้จริงแล้วอะไรมันทำให้ เด็กคนหนึ่ง อยากจะเล่นกีตาร์นึกไม่ออกนะแต่รู้แต่ว่าเท่าที่จำได้ก็อยากเล่นแล้วอะ แต่ถ้าใจนึกถึงตัวบุคคลที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการนำพาเอากีตาร์มาสู่ชีวิตผมเนี่ยนะ ต้องเริ่มที่พี่ชายผมเลยคือคุณฮารูน หรือคุณดำริหรือพี่แว่นนะครับเพราะแกแกสายตาสั้นสวมแว่น เพราะพี่ฮารูนเนี่ยเล่นกีตาร์ แล้วเล่นกีตาร์โปร่งยี่ห้อกิมัส แล้วก็ไปเล่น เป็นมือกีตาร์ให้กับวงดนตรีที่อยู่ข้างบ้านเป็น เขาเรียกวงรำวงอะครับชื่อวงวยุทธนาภิรมย์ เพราะฉะนั้นตายุทธก็น่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องด้วยแหละเพราะว่าผมก็ตามไปดูพี่ฮารูนซ้อมกับวงดนตรีของตายุทธตายุทธนี่จริงๆแกเล่นแอคคอร์เดียนแกเป็นหัวหน้าวง หลังจากนั้นเนี่ย เป็นเพื่อนร่วมโรงเรียน ชื่อวีรวัฒน์กัลปวิทย์เราเรียกมันว่าไอ้วัด ไอ้วัดนี่เป็นเด็กมาจากป่าโมก ไอ้วัดนี่เขา ไม่ได้เก่งที่สุดในโรงเรียน ก็เลยได้เป็นแค่มือคอร์ด โรงเรียนที่ว่านี่คือโรงเรียนอยุธยาวิทยาลัย และโรงเรียนอยุธยาวิทยาลัยก็มีวัยรุ่น รวมตัวกันตั้งวงดนตรี ของตัวเองขึ้นมา คือทั้งโรงเรียนอยุธยาวิทยาลัยก็น่าจะมีวงนี้วงเดียวแหละแล้วที่เล่นแบบเพลงป๊อปเพลง Rock สมัยก่อนนี่ถ้าใครเล่นเก่งก็จะได้เป็นมือ lead เป็นมือโซโล่ใครเล่นเก่งน้อยกว่าก็มึงเล่นคอร์ดไป วีรวัฒน์นี่ก็เป็นมือคอร์ด คนที่เป็นมือโซโล่และดูเหมือนจะเป็นหัวหน้าวงและเชี่ยวชาญเก่งที่สุดในวงก็น่าจะเป็น เขาเลยครับฉัตรชัยคณะในหรือไอ้หน่อย ภายหลังนี่ฉัตรชัยคณะในมากลายเป็นมือเบสมืออาชีพของวงดนตรีกระท้อนนะครับ แต่ตอนที่เรียนมัธยมด้วยกันเนี่ยเขาเป็นมือโซโล่ แต่มันก็ควรจะเป็นเช่นนั้นแหละเพราะไอ้ฉัตรเนี่ย ครอบครัวเขาเป็นนักดนตรีทั้งบ้าน พ่อเขาเป็น อาจารย์ใหญ่ของวิทยาลัยครู ชื่ออาจารย์ยุทธนะครับชื่อยุทธนะครับและแต่ยุทธเนี่ยคนละคนกับยุทธนาภิรมย์นะครับชื่อยุทธเหมือนกัน อาจารย์ยุทธนี่มีลูกหลายคน ลูกชายสองคนเล่นกีตาร์เก่งมาก ลูกชายคนโตเลย ชื่อพี่ปาน พี่ปานนี่เก่ง ผมเคยไปดูเขาซ้อมมานี่เล่นเพลงแบบ Grand Funk Railroad อะเล่น Mark Farner โอ้โหโซโล่เป็นไฟเลย แล้วน้องของแกก็คือไอ้หน่อยเนี่ยแหละครับ ฉัตรชัยคณะใน ที่เอ่ยชื่อมาทั้งหมดนี่ เป็นผู้ที่มีส่วนอย่างยิ่งทั้งเป็นแรงบันดาลใจทั้งเป็นอย่างไอ้วีรวัฒน์กาลประวิตรหรือไอ้วัดนี่มีส่วนเยอะเพราะมันเป็นคนสอนคอร์ดต่างๆให้กับผม ไม่มีกีตาร์ก็เอา ฉากทีมาตีเส้น ทำให้ดูเหมือนสายกีตาร์ให้ผมจับรูปแบบของคอร์ดกีตาร์ได้ แล้วหลังจากนั้นผมก็ จบมแปดก็แยกย้ายกันใช่ไหมไอ้วีรวัฒน์กาลประวิตรมันก็ไปเรียนจุฬาคณะรัฐศาสตร์ ไอ้ชัดผมจำไม่ได้แล้วไปเรียนที่ไหนต่อ แต่ส่วนตัวผมนั้น มาเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยน และเมื่อมาอยู่ที่ Fall River Wisconsin ก็จึงได้คนสามคน ที่มีส่วนอย่างยิ่งในอันที่จะทำให้ผมเข้ามาสู่โลกของกีตาร์มากขึ้น คนหนึ่งละคือครูมโรส อาจารย์มโรสนะครับ ซึ่งเป็นครูสอนดนตรีในโรงเรียน คนคนนี้ทำหน้าที่สอนทฤษฎี สอนกฎเกณฑ์ต่างๆและเป็นคนเปิดโอกาสให้เราได้ซ้อมดนตรีได้ใช้เครื่องมือได้เป็นสมาชิกของวง คือวงนี้ไม่มีต้องการคัด เลือกว่าเก่งไม่เก่ง อยากเล่นมาเลยแค่พอเล่นได้แล้วครูก็จัดให้ เพราะฉะนั้นครูมโรสถือว่าเป็นผู้เปิดโอกาสให้เราได้มีโอกาสอย่างยิ่ง คือการเล่นดนตรีเนี่ยเล่นคนเดียวกับเล่นเป็นวง มันคนละโลกกันเลยนะครับ การเล่นคนเดียวเราไม่ต้องฟังคนอื่นเลยแต่การเล่นเป็นวงนี่เราต้องฟังคนอื่นรอคนอื่นต้องไปพร้อมกับคนอื่น ซึ่งมันมีเรื่องราวเยอะแยะในการเล่นเป็นวงดนตรีซึ่งครูมโรสมีส่วน มาก และครูมโรสเนี่ยชื่อเจมที่จริงชื่อเจฟนะครับเจฟมโรสเนี่ยก็ได้ทำให้ผมได้ยืนเคียงข้างกับไอ้เมาส์ ไอ้เมาส์มีเพื่อนอย่างที่เล่าให้ฟังไปแล้ว พูดได้เลยครับว่าแค่เย็นวันเดียวค่ำวันเดียววันนั้นที่ได้เห็นเพื่อนในเมาส์เล่นกีตาร์กลับทาง โชว์ลีลา Rock and roll มหัศจรรย์อย่างยิ่ง มันกลายเป็นแรงบันดาลใจกระตุ้นให้ผมแบบกูอยากทำอย่างนี้ได้บ้าง กูอยากเก่งอย่างนี้ได้บ้าง แต่ว่านั่นเป็นครั้งเดียวที่ผมเจอกับเขานะครับแล้วก็ไม่ได้เจอกันอีกเลย แต่คนที่อยู่เคียงข้างกับผม แล้วสอนผมในเชิงปฏิบัติคือเขาเนี่ยแหละครับเดวิดชูแมนหรือไอ้เมาส์เจ้าของกีตาร์ Fender Stratocaster ไม่รู้มันเป็นรุ่นปีไหนนะ ในพวกคนที่เขาชอบเล่นกีตาร์ไฟฟ้าเนี่ย ปีที่ผลิตกีตาร์เหล่านั้นก็มีความสำคัญ อาจจะเหมือนกับพวกที่เขาเป็น นักเล่นพระนะครับ พระรุ่นปีนั้นรุ่นปีนี้จากวัดนั้นจากวัดนี้ มีความสำคัญใช้เนื้อผงเนื้อชิน นี่เป็นเรื่องหนึ่ง หรืออย่างพวกที่เขาชอบดื่มเหล้าองุ่นเขาจะต้องแบบ องุ่นปลูกที่แผ่นดินไหนย่านไหนแคว้นไหนปีไหน เนี่ยเขาก็จะมีเรื่องปีเรื่องปีจึงกลายเป็นเรื่องสำคัญของเรื่องสิ่งของเหล่านี้ เพราะว่า ดูเหมือนจะเป็นความเชื่อว่า ของยิ่งเก่า ยิ่งดี ผมยังขำ ยังขำเซียนพระคนหนึ่งครับ ผมเจอเขาที่ลำพูน เขาพูดน่าสนใจมากเลยครับเพราะว่าเซียนพระนี่ก็จะต้องดูว่าโอ้ พระองค์นี้มาตั้งแต่ยุคสุโขทัยพระองค์นี้ยุคหริภุญชัยเลยนะ ประมาณว่ายิ่งเก่ายิ่งมีราคาแล้วก็ทรงคุณค่ามาก แต่เซียนพระคนนี้เขาบอกผมก็ว่า มาโนช มันเก่าเท่ากันหมดแหละ เพราะว่า เนื้อวัสดุที่เอามาทำพระเนี่ย มันไม่ได้มาจากนอกโลก มันมาจากโลกใบนี้ โลกใบนี้อายุเท่าไหร่ พระรูปนั้นพระองค์นั้น ก็อายุเท่านั้นเท่านั้นแหละ เออ จริงของแกไหมครับสมมติพระองค์นี้ปั้นมาจากดิน ดินมันก็ดินของโลกมนุษย์เราเนี่ยครับ มันอาจจะวิวัฒนาการพัฒนาเปลี่ยนแปลงจากเป็นหินกลายเป็นดินจากดินกลายเป็นหินวนเวียนกันอยู่บนโลกไปแต่มันก็เนี่ยแหละ หกพันห้าร้อย ล้านปี อืม แต่ว่าก็เนาะ มันเป็นวิถีของคนที่มีความศรัทธาในเรื่องแบบนี้ครับศรัทธาในเรื่อง ปี ปีที่ผลิตสิ่งเหล่านั้นออกมา กีตาร์นี่ก็เป็นมากครับเรื่องปีที่ผลิต จะบอกว่าโอ้โหกีตาร์รุ่นปีหกสี่หมายถึงหนึ่งเก้าหกสี่นะ กว่าจะมาถึงวันนี้เนื้อไม้มันแห้งแล้วแห้งอีก มันจะดีมีคุณค่า มันจะทำให้ราคาของเครื่องดนตรีเหล่านี้ยิ่งเก่ายิ่งมีราคาสูงถ้าอยู่ในสภาพดีนะครับต้องดูสภาพด้วย เพราะฉะนั้นกีตาร์ Fender Stratocaster ตัวนี้ของไอ้ Mouse ก็เป็นที่กังขาอยู่เหมือนกันว่า มันเป็นกีตาร์ Fender Stratocaster ปีไหนกันแน่ แต่อย่างน้อยต้องก่อนปีหนึ่งเก้าเจ็ดสี่อยู่แล้วเพราะว่าผมรู้จักไอ้ Mouse เจอไอ้ Mouse ครั้งแรกมันก็ปีหนึ่งเก้าเจ็ดสี่แล้ว แต่ก็ไม่เคยถามว่าไอ้ Mouse มึงซื้อกีตาร์ตัวนี้มาปีไหน มันเพิ่งซื้อปีนั้นหรือซื้อก่อนหน้านั้น เพราะฉะนั้นเป็นไปได้มากกว่ากีตาร์ Fender เพราะตอนที่ผมเจอมันเนี่ยมันก็ก็ถูกใช้มาระดับหนึ่งแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นได้แต่คาดเดาว่า มันจะต้องเป็นกีตาร์ Fender Stratocaster รุ่นปีหนึ่งเก้าเจ็ดสี่ลงไปอาจจะเป็นเจ็ดสามอาจจะเป็นเจ็ดสอง อาจจะเป็นเจ็ดหนึ่งหรืออาจจะเป็นเจ็ดศูนย์ผมตอบไม่ได้ แต่เราสามารถไปวิเคราะห์ค้นคว้าได้ในภายหลังว่าสายพานการผลิตของบริษัท Fender เนี่ยเขาผลิต Fender Stratocaster มันจะมีรหัสของมันอยู่ มีเหมือนรถยนต์ก็จะมีเบอร์ ของรถยนต์อยู่ใช่ไหมครับที่เครื่องยนต์จะมีตาประทับเอาไว้ว่าเป็น Serial Number นะครับ กีตาร์มันก็มี Serial Number มันเอาไปขุดคุยหาดูได้อีกเหมือนกัน หรือบางคนก็จะดูจาก แผ่น plate ที่อยู่ด้านหลังกีตาร์ซึ่งมันเป็นตัวขันน็อตยึดระหว่างคอกับลำตัวเอาไว้ด้วยกันเนี่ย เขาดูที่แผ่น plate นี้ก็ได้หรือเปิดค้นดูข้างในก็ได้ว่าการเขียนรหัสเอาไว้ข้างในมีมันจะมีลายมือของผู้ผลิตกีตาร์เนี่ยเขียนเอาไว้ในนั้นด้วย แต่ผมก็ตอนนั้น ยังเด็กเกินไปแล้วก็ไม่มีความสนใจใส่ใจอะไรเรื่องพวกนี้แต่เอาเป็นว่าพอรับรู้ว่า Fender Stratocaster ของไอ้ Mouse ตัวนั้น จะต้องเป็นปี หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ ลงไป
ยังอยู่อีกไกล แสนไกล ยังอยู่กับใจที่ไม่เคยลวงหลอก คนโน้นก็บอก ให้ไปทางซ้ายแล้วคงดีกว่า คนนี้เขาว่า บอกไปทางขวาน่าจะเข้าที ถึงอย่างไรก็ยังไม่หวั่นไหว จะบอกกับใจ ให้รู้ ว่ามันแค่ลมที่พัดพาไป
จะว่าไปไอ้ธรรมเนียมที่ว่า ในวงดนตรีวงเดียวกันถ้ามีนักกีตาร์สองคนสามคน คนที่เล่นเก่ง ก็จะมักจะได้รับหน้าที่เป็นมือโซโล่เป็นมือ lead ซึ่งมันก็จะโดดเด่นกว่า ส่วนคนที่เล่นเก่งน้อยกว่าก็รับหน้าที่เป็นมือ rhythm มือกีตาร์จังหวะมือคอร์ดไป แต่จริงๆแล้วนะครับในความเป็นจริงแล้ว กีตาร์คอร์ดกีตาร์ rhythm นี่ไม่ได้ไม่ได้ด้อยกว่าเลยนะครับ ยกตัวอย่างวงอย่าง The Rolling Stones อย่างเงี้ย คนที่เป็นมือ rhythm เนี่ยคือ Keith Richards เนี่ย จัดว่าเป็นนักกีตาร์ชั้นแนวหน้าของโลกเลย เขาเป็นคนที่เล่นกีตาร์จังหวะเล่น rhythm คิด riff กีตาร์อะไร สารพัดแล้วก็เป็นที่จดจำไปทั่วโลก นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาฟังผมเล่าเรื่องบางที ต้องทำความเข้าใจไปด้วย แต่ว่าวงดนตรีเด็กๆอะวงดนตรีเล็กๆเรายังเข้าไม่ถึงขั้นลึกซึ้ง ลึกซึ้งไปจนถึงแบบยุทธวิธี คุณค่า ฝีมือ ระดับที่จะยอมรับหรือเข้าใจได้ว่ากีตาร์ rhythm ที่เก่งสุดยอด นั้นมีอยู่ เราก็เลยลึกนึกแบบพื้นๆว่าอ๋อถ้ามึงเล่นไม่เก่งมึงก็เล่นคอร์ดไปให้คนที่เขาเก่งกว่าเล่นโซโล่ไปเหมือนอย่างวงอยุธยาวิทยาลัยที่ไอ้วัดเล่นคอร์ด ไอ้หน่อยเล่นโซโล่ เมื่อผมมาเป็นสมาชิกของวงดนตรีของโรงเรียน Fall River ซึ่งเราตั้งชื่อกันว่า Zorm Rock'n'Roll Incorporated คำว่า Zorm เนี่ยคือ Z O R M เนี่ยแท้จริงมันคือชื่อของมิสเตอร์มาโรสนั่นแหละ แต่เอามากลับมิสเตอร์มาโรสคือ M R O Z เราก็เปลี่ยนเป็นซะเป็น Z O R M Zorm แล้วก็ Rock and Roll Incorporated หมายความว่าเป็น องค์กร Rock and Roll ของ ในโซมที่ว่าเนี่ย ซึ่งมีมือกีตาร์อยู่สองคนคือไอ้เมาส์กับผม ซึ่งมันแน่นอนอยู่แล้ว ผมก็รับหน้าที่เป็นมือกีตาร์คอร์ดเล่นคอร์ด ไอ้เมาส์ทำหน้าที่เล่นกีตาร์โซโล่ เพลงที่วง Zorm Rock'n'Roll Incorporated เล่นกันนั้น ก็หลากหลายพอสมควร เช่นเพลงของ ดนตรีแนวแจ๊ส Rock อย่างชิคาโก เราเล่นเพลง Saturday in the Park หรืออย่างเพลงของ Blood Sweat and Tears ผมจำไม่ได้แล้วชื่อเพลงอะไร เราก็เล่น แล้วก็ Rock เก่าๆเลยแบบยุค ห้าสิบ อย่างเช่น Rock Around the Clock Tell Laura I Love Her หรืออย่างเพลงของวงชานานา อย่าลืมว่าตอนที่ผม อยู่ที่ Fall River Wisconsin น่ะตอนนั้นมันเพิ่งปี หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ นะครับ เพราะฉะนั้นเพลงที่ผมพูดถึงมันจึงไม่ใช่เป็นเพลงเก่าอะไรมากมายนัก แค่ย้อนหลังไปแค่สิบกว่าปีเท่านั้นเอง หรือเพลงร่วมสมัยเลยอย่างเช่นเพลงของวง Blind Faith เราก็เล่นกัน เพลงของวง Santana อย่างเพลง Samba Party วงเราก็เล่นกัน พูดง่ายๆเล่นหลากหลายมาก วิธีการซ้อมเราก็จะซ้อมกันที่ห้องซ้อมของโรงเรียน โดยมีมิสเตอร์มาโรสเป็นคนควบคุมการซ้อมอยู่ ซึ่งผมก็รับบทบาทเล่นคอร์ด คอร์ดนี้มิสเตอร์มาโรสก็จะจดมาให้ วาดไดอะแกรมมาให้ แล้วก็คอยมาจำจี้จำไชว่าผิดตรงนี้ ตรงนี้ได้แล้วนะ ไอ้เมาส์ก็จะเล่นอยู่เคียงข้างผม แต่เวลาที่นอกเวลาซ้อมเนี่ย ไอ้เมาส์มันก็ชอบชวนผมมาบอกว่า เฮ้ยฮัสซัน มา อยู่ตรงโซโล่ด้วย มันหัดให้ผมโซโล่ แม้ว่าเวลาซ้อมกันในวงผมไม่มีไม่มีหน้าที่นี้ หรือทำการแสดงผมก็จะไม่มีหน้าที่นี้ เพราะว่าผมไม่สามารถหรอก มันต้องเก่งระดับไอ้เมาส์ถึงจะทำได้ แต่ว่าไอ้เมาส์มันก็ไม่อยากให้ผมปล่อยเวลาผ่านไปโดยหัดแต่เล่นคอร์ดอย่างเดียว ควรจะเล่นโซโล่ด้วย มันจึงสอนผมทุกเพลง ไม่ว่าจะเป็น Tell Laura I Love Her Samba Party Rock Around the Clock Chicago อย่างเพลงอะไรวะ Saturday in the Park โซโล่ยังไงไอ้มาไอ้มาไอ้เมาส์ก็จะมานั่งจำจี้จำไชผมนี่นิ้วนี้นิ้วชี้นี่เลื่อนมาตรงนี้สิมึงขยี้หน่อยขยี้หน่อยเราก็ทำแล้วทำอีกแต่ด้วยความที่เรามีใจรักไงเราก็มุมานะนะ รู้ว่ายังไงเราก็ทำได้ไม่ดีเท่าไอ้เมาส์หรอก ยังไงเราคงไม่มีโอกาสได้ แสดงออกหรอกแต่แค่ได้เล่นคอร์ดอยู่กับวง Zorm Rock'n'Roll Incorporated นี่ก็มีความสนุกสนานภาคภูมิใจแล้วก็ได้เรียนรู้มากพอแล้ว และสิ่งที่มันสนุกที่สุดอีกอย่างหนึ่งคือ มันมีกิจกรรมการแสดงดนตรีของวงเราเนี่ยคือเราไม่ได้ตั้งวงขึ้นมาแล้วเพื่อซ้อมกันอย่างเดียวนะมีโอกาสได้ทำการแสดงด้วยซึ่งทางโรงเรียนเนี่ยเปิดโอกาส จัดกิจกรรมเพื่อให้วงดนตรีของโรงเรียนมีโอกาสได้แสดงออกด้วยเนี่ยมันน่ามันน่าชื่นชมตรงนี้ครับ คือที่โรงเรียนเนี่ยมันจะมีการแข่งขันกีฬา จริงๆกีฬาเป็นเรื่องโดดเด่นยิ่งกว่าเรื่องดนตรีนะครับสำหรับโรงเรียนมัธยมปลาย ใครที่เป็นนักอเมริกันฟุตบอลเป็น quarterback นี่จะเท่กว่าจะหล่อกว่าไอ้พวกนักกีตาร์กันงั้นๆแหละแล้วยิ่งพวกนักกีตาร์มาดูหยองกอดอะอย่างไอ้เมาส์นี่หยองกอดผมยาวนะครับไม่ได้เท่เลยไม่เหมือนอย่างไอ้สกอตบาร์เบอร์ที่เขาเป็น quarterback ของโรงเรียนแหม สาวๆลุมตอมกันตรึม แต่ว่าก็มีไม่เยอะมากหรอกนะอย่าลืมว่าเมืองนี้มีคนแค่ห้าร้อยคนเองโรงเรียนนี้จะมีคนสักเท่าไหร่ใช่ไหมครับ ประเพณีของการเล่นแข่งขันกีฬาของโรงเรียนต่างๆใน ภาคพื้นที่โรงเรียน Fall River อยู่สังกัดเนี่ยมันก็จะมีหลายเมืองครับมีเมืองโคลัมบัสมีเมืองบีเวอร์แดมมีเมืองกรีนเดล การแข่งขันก็จะเป็นแบบ เหมือนแข่งขันอาชีพครับมีเหย้ามีเยือน และจะแข่งกันทุกวันศุกร์ ถ้าเยือนก็คือวงคือ ทีมฟุตบอลของ Fall River Wisconsin ก็จะมีรถโรงเรียนพาไปบ่ายๆวันศุกร์เพื่อไปแข่งกับโรงเรียนที่บีเวอร์แดม แล้วในทางตรงกันข้าม สัปดาห์ถัดไปบีเวอร์แดมก็จะต้องส่งทีมของตัวเองเดินทางมาแข่งขันที่โรงเรียน Fall River การแข่งขันเนี่ยก็จะดำเนินไปเรื่อยๆจนถึงช่วงที่จะมีการตัดสินว่าใครจะเป็นแชมป์ของภาคพื้นนั้นชิงชนะเลิศ ปีที่ผมอยู่ Fall River Wisconsin มาแรงฮะได้เข้าชิง การชิงก็จะมีทั้งเหย้ากับเยือนอยู่ดีเลยครับ ผมจำไม่ได้ว่าตอนเราไปเยือน ทีมคู่ต่อสู้ เป็นเมืองอะไร แต่จำได้แต่ว่า วันที่เขาจะต้องมาเยือนเรา วันที่เราเป็นทีมเจ้าภาพเนี่ย สนามของโรงเรียน Fall River Wisconsin เป็นเจ้าภาพเนี่ย วันนั้นเป็นวันพิเศษอย่างยิ่งเพราะว่าเป็นการตัดสินคะแนนว่าจะได้แชมป์หรือไม่ได้แชมป์ อย่างที่สองเมื่อการแข่งขันรอบสำคัญนี้เสร็จแล้วจะมีงานปาร์ตี้ที่ทางโรงเรียนเป็นเจ้าภาพจัดให้ โดยให้ทั้งนักกีฬาของผู้มาเยือนนักกีฬาของโรงเรียนเราและกองเชียร์ทั้งหลายทั้งกองเชียร์ของผู้มาเยือนกองเชียร์ของเราได้ร่วมสังสรรค์กัน ภายในโรงยิมเนเซียมมีจัดโต๊ะจัดเก้าอี้มีอาหารมีเครื่องดื่ม และแน่นอนมีวงดนตรีซึ่ง วงที่ได้รับมอบหมายให้เป็นวงดนตรีทำการแสดงในคืนวันนั้นคือวง Zorm's Rock'n'Roll Incorporated
ก็มันแค่ลมที่พัดพาไป ถึงจะอ่อนไหวก็ยังยืนอยู่ ถ้าหากว่าลมจะพัดแรงไป ก็อดทนไว้เพราะมันก็แค่ลม ถึงอย่างไรก็คงไม่หวั่นไหว จะบอกกับใจ
ผมเคยเล่าให้ฟังแล้วใช่ไหมว่าไอ้เมาส์เนี่ย ถ้าวิชาการมันไม่เก่งหรอกคณิตศาสตร์ฟิสิกส์ อะไรต่ออะไรเนี่ยมันไม่ได้เรื่องเลยตกแทบจะทุกวิชา ส่วนผมเนี่ยเป็นนักเรียน เอ เอฟ เอส เป็นคนที่เรียนเก่งไปจากประเทศไทยนะคณิตศาสตร์ฟิซงฟิสิกส์ผมได้เลยแต่มันต้องเรียนเป็นภาษาไทยเว้ย พอไปเรียนเป็นภาษาอังกฤษนี่แบบผมก็พอกับไอ้เมาส์แหละนะ คณิตศาสตร์ฟิซงฟิสิกส์เคมงเคมีผมก็ตกแทบทุกวิชา แต่วิชาที่เรา ทำคะแนนได้ดีๆก็เพราะก็คือวิชาที่มันไม่ต้องเป็นวิชาการเช่นพละอย่างเงี้ยนะว่ายน้ำอย่างเงี้ยนะ หรือวิชาแบบช่างฝีมือเพราะที่นั่นเขามีสอนทั้งช่างฝีมือครับมีช่างไม้ช่างโลหะ หรือศิลปะ แต่ศิลปะนี่ผมก็ห่วยด้วยนะขีดๆเขียนๆวาดลงวาดรูปเนี่ยแต่ตอนหลังจะเล่าให้ฟังว่าไอ้เมาส์มาช่วยผมเยอะ เพราะฉะนั้นผมกับไอ้เมาส์ก็เลยมีโอกาสนอกจากวิชาดนตรีที่อยู่ใกล้ชิดกันแล้วก็อยู่ใกล้ชิดกันด้วยวิชาอื่นๆตรงที่ว่าชอบไปใช้เวลาอยู่ในห้องปฏิบัติการเช่น ห้องสำหรับปฏิบัติการศิลปะ มันจะมีสีมีผ้าใบมีแปรงมีอุปกรณ์เยอะ หรือห้องช่างกลโรงงานห้องปฏิบัติงานห้องช่างไม้มันก็จะมีเลื่อยมีกบมีสิ่วมีเครื่องมืออะไรเยอะแยะเลย ผมกับไอ้เมาส์ก็เลยชอบไปคลุกอยู่ในห้องแบบนี้แล้วก็ประดิษฐ์ประดอยทำงานส่งอาจารย์กันเช่นเรามีโจทย์ว่าต้องทำบ้านจำลองก็ไปช่วยกันสร้างบ้านจำลองสำหรับส่งครูกัน ผมกับไอ้เมาส์ก็จะคลุกอยู่ในห้องนี้เป็นประจำ ทีนี้ วันที่เราจะต้องทำการแสดงมันคือวันศุกร์ วันศุกร์นี่เป็นวันที่เรา นะมันเป็นงานใหญ่อะ เป็นงานที่ตื่นเต้นอย่างมาก นักเรียนทั่วๆไปก็ตื่นเต้นครับรอคอยเพราะมันมีความบันเทิงไง ตอนบ่ายเชียร์ฟุตบอลแค่นั้นก็คึกจะตายอยู่แล้วนะครับแล้วถ้าเกิดทีมชนะขึ้นมานี่โอ้โห คงจะเมามันกันสุดๆนะ แล้วเมื่อเสร็จจากแข่งฟุตบอลแล้ว ตกเย็นตกค่ำก็จะมีปาร์ตี้ให้อีกมีกินมีดื่มแต่ว่าเครื่องดื่มปราศจากแอลกอฮอล์นะครับภายในโรงเรียนแต่เชื่อเถอะเด็กมันก็จัดเองได้อยู่แล้วล่ะ <laughs> นะฮะ แล้วนอกจากนั้นเด็กก็ยังมีความสุขที่ว่า เลิกปาร์ตี้แล้วก็ยังไม่กลับบ้านไปต่อกันอีกกับหมู่เพื่อนฝูง ตามธรรมชาติของเด็กวัยรุ่นนะเพราะฉะนั้นเด็กทั่วไปก็จะรอคอย แต่ผม มันยิ่งไปกว่านั้นไง เพราะว่านี่มันเป็นงานใหญ่ งานที่จะขึ้นขึ้นเวทีเล่นดนตรีต่อหน้า ทั้งพรรคพวกเพื่อนฝูงที่อยู่ Fall River High School และต่อต่อหน้าคนที่มาจากต่างโรงเรียนที่เป็นกองเชียร์รวมทั้งนักกีฬาเหล่านั้นด้วย ถึงเล่นคอร์ดก็เล่นคอร์ดเถอะแต่อย่างน้อยได้ขึ้นเวทีได้แต่งตัวได้สะพายกีตาร์เอลได้กัสที่เขาเช่าให้ผมนะ มันก็เท่สุดๆแล้วนอนไม่หลับเลยครับรอคอยเลย วันพฤหัส ระหว่างที่เรียนหนังสืออยู่ พอพัก ผมก็ ทำเหมือนเดิมไปโรงอาหาร กินอาหารแล้วก็หาแครอทหานมหานมปังทาเนยถั่วทาแยมเพื่อจะไปให้เมาส์กินที่ห้องศิลปะ ไปถึงเห็นไอ้เมาส์นั่งหน้ามุยอยู่เลย เป็นเหี้ยอะไรวะมึง <laughs> ตอนนั้นสนิทกันแล้วครับพูดจามึงวาพาโวยกันได้แล้วมันก็ชูนิ้วมือซ้ายให้ผมดู กูโดนเลื่อยที่ในห้อง ช่างไม้บาดนิ้วว่ะแผลเวอะหวะเลยเล่นกีตาร์ไม่ได้ ชิปเป๋งไอ้เมาส์ ทำไงวะเนี่ย พรุ่งนี้ต้องเล่นคอนเสิร์ตแล้วพรุ่งนี้ต้องแสดงต่อหน้า ต้องแสดงดนตรีแล้วอะ งานใหญ่ด้วยมึงชิปหายแล้ว ไอ้เมาส์ก็ได้แต่ส่ายหัว กูไม่รู้จะทำยังไงก็เหลืออย่างเดียวคือมึงไอ้ซัน ต้องรับหน้าที่แทนกูมึงต้องเล่นคนเดียว คุณเฮ้ย มันกดดันอย่างยิ่งเลยคุณผู้ฟังแล้วนี่วันพฤหัสแล้วนะ พรุ่งนี้ก็จะต้องทำการแสดงแล้ว แล้วเพลงที่เราเตรียมมาไว้นี่ไอ้เมาส์มันเป็นพระเอกโซโล่ทุกเพลงอะแล้วผมจะทำอะไรได้อะ โชคดีอยู่นิดตรงที่ว่าทุกเพลงไอ้เมาส์มันสอนผมไว้หมดแล้ว ผมก็ฝึกซ้อมมาตลอดแล้วแต่ว่ามันยังไม่แม่นยำมันยังไม่มั่นคงมันยังไม่ ไม่ดีพอ แต่สถานการณ์มันบังคับอะ ความรู้สึกผมมันพิเศษพิสดารมากเลยคุณผู้ฟัง ใจหนึ่งก็ เฮ้ย ตื่นเต้นเว้ยกูจะได้โซโล่แล้วเว้ยกูจะได้เป็นคนโซโล่ได้ทำหน้าที่ lead กีตาร์ในวง Zorm's Rock'n'roll Incorporated อีกวูบหนึ่งชิบหายแล้วกูทำวงล่มแน่ๆเลยกูทำไม่สำเร็จแน่ๆเลย กลุ้มใจมากครับเดี๋ยวดีใจเดี๋ยวกลุ้มใจเดี๋ยวตื่นเต้นเดี๋ยวหวาดผวา ทั้งวันพฤหัสทั้งคืนวันพฤหัสเลยครับ จนกระทั่งวันศุกร์มาถึงก็ อย่าบอกใครครับไม่รู้จะอธิบายยังไงเลยมันทรมานจิตใจอย่างมากเลย ถ้าเป็นตอนนี้นะถ้าเป็นวินาทีนี้นะผมคงหัวใจวายตายไปแล้วครับ ดีว่าตอนนั้นมันยังวัยรุ่นอยู่ไง มันเพิ่งอายุสิบเจ็ด และอย่างที่เคยเกริ่นเอาไว้แล้วว่า ในความเป็นวัยรุ่นอายุสิบเจ็ดมันมีพลังบางอย่างอยู่ภายในที่ขับ ขับขับเคลื่อนอยู่คือพลังอหังกา พลังที่อวดอวดดีพลังที่ มั่นใจในตัวเองเกินความเป็นจริง ลึกๆแล้วผมกลับรู้สึกว่า เป็นโอกาสของกู ตกเย็น ผมไม่มีโอกาสไปเชียร์ฟุตบอลกับเขาเลยอยู่ที่ห้องซ้อมซ้อมกับวง Zorm's Rock'n'Roll Incorporated โดยไอ้เมาส์ก็มายืนอยู่เคียงข้างมาเป็นกำลังใจมาคอยเชียร์ ผมก็ ทำสุดความสามารถ พูดง่ายๆว่าพอไปได้ อย่างน้อยก็วงไม่ล่มแล้ววะ แต่จะถึงตอนเวลาที่แสดงต่อหน้าคนดูสิมันจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งเลยนะ ถึงเวลาตอนค่ำหลังจากการแข่งขันผ่านไปแล้ว ผมจำได้ว่า Fall River Wisconsin Fall River High School แพ้นะครับ ได้เป็นรองแชมป์ แต่เอาหน้าถึงเป็นรองแชมป์ก็เหอะยังมีปาร์ตี้ที่แสนสนุกสนานรอพวกเราทุกคนอยู่ แล้วมันก็เป็นการแข่งขันระดับโรงเรียน High School นะครับไม่ใช่ระดับมหาวิทยาลัยไม่ใช่ระดับ เอ็น เอฟ แอล คนดูผู้ปกครองเด็กนักเรียนก็ เสียใจชั่วตอนแข่งขันนะตอนผลตัดสินว่าแพ้แต่เสร็จแล้วก็โอเคก็สนุกด้วยกัน ก็เชิญทั้งหมดมาร่วมปาร์ตี้ ใช้สถานที่จัดคือภายในโรงยิม เวทีดนตรีถูกเซตถูกจัดตั้งเรียบร้อย sound check เรียบร้อย ผู้คนแขกเหรื่อเข้ามานั่งกันเรียบร้อยหนุ่มสาวครูบาอาจารย์ผู้ปกครอง กินอาหารค่ำกันมีเครื่องดื่มส่งเสียงคุยกันจอกแจกจอแจ ส่วนเราอยู่หลังเวทีเตรียมตัวทำการแสดง ผมก็เตรียมแต่งเนื้อแต่งตัว ที่สุดเท่าที่จะแต่งได้วันนั้นนะครับ <coughs> จำได้ว่าใส่กางเกงขายาวลายสก๊อตเลยนะสีขาวน้ำเงิน แดงโอ้โหจี๊ดมากเลย เสื้อผมจำไม่ได้แล้วเสื้อสีอะไร เพื่อนฝูงในวงทุกคนก็แต่งตัวกันแบบ แต่ดนตรีอ่ะจะต้องขึ้นเวทีนี่ว่ะ ส่วนในเมาส์เหมือนเดิมครับ มันก็มือซ้ายพันแผล นิ้วบวมตุย สวมเสื้อยืดคอกลมสีดำแบบเดิมของมันสวมกางเกงยีนขาดของมันสวมแว่นของมันแล้วก็เดินงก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 เข้ามา แต่มันหิ้วกีตาร์ Fender Stratocaster ของมันมาด้วย แต่แล้วผมนึกอ้าวไอ้เมาส์มึงเล่นได้แล้วเหรอเห็นมันหิ้วกีตาร์เข้ามาไงหิ้วกล่องกีตาร์เข้ามาไง มันก็ส่ายหน้า บอกเล่นไม่ได้มันก็ชูมือผมไม่ดูมือซ้ายมึงดูมือกูสิ แต่มันก็ยังคงหิ้วกีตาร์เดินเข้ามาที่หลังเวทีมาตรงจุดที่พวกเรารวมตัวกันอยู่เตรียมตัวจะขึ้นทำการแสดง เสร็จแล้วมันก็นั่งยองๆลงเอากล่องกีตาร์วางกับพื้น แกะกล่องกีตาร์มันออกเปิดฝากล่องกีตาร์แอด กีตาร์ Fender Stratocaster สีขาวเปล่งประกายสะท้อนกับแสงไฟวูบขึ้นมา เหมือนรังสีอะไรบางอย่างปล่อยพลังงานออกมาครับวูบออกมา แล้วมันก็หยิบกีตาร์ตัวนั้นขึ้นมา พร้อมสายสะพาย แล้วมันก็บอกว่า ชี้มาที่ผมไอ้ซัน มึงเอากีตาร์ Eldegas ออกวางลง มึงเอา Strat ของกูตัวนี้ไปเล่น
โลกใหญ่ใบนี้ไม่มีใครครอบครอง
เรื่องเล่าวันนี้หมดแค่นี้แล้วครับ หากท่านมีความเห็นมีข้อมูลเพิ่มเติม เรียนเชิญเลยครับเชิญเขียนเชิญพิมพ์คอมเมนต์ส่งข้อความเข้ามากันเลย แล้วผมจะรวบรวมคอมเมนต์ต่างๆของท่านเอาไปตอบในการเล่าเรื่องตอนต่อๆไปนะครับ ถ้าไม่ตายไปซะก่อนพบกันอีกครับสวัสดีครับ